อำเภอแม่สอด ประชุมจัดเตรียมการจัดกิจกรรมวาเลนไทน์สองแผ่นดินประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
ที่ห้องประชุมฝ่ายปกครองชั้นสองที่ว่าการอำเภอแม่สอด นายธนยศปานขาวในอำเภอแม่สอด เป็นประธานในการจัดประชุม การจัดเตรียมงานกิจกรรมวาเลนไทน์สองแผ่นดิน ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยดรเทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอด มอบหมายหน้าที่ให้ นายธีรยุทธ์ฉันติกุลรองนายกเทศมนตรี เข้าร่วมประชุม พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่อำเภอแม่สอด เข้าร่วมการประชุมโดยความพร้อมเพรียง ซึ่งมีระเบียบวาระการประชุมประกอบไปด้วย เรื่องที่ประธานในที่ประชุม แจ้งให้ที่ประชุมได้รับทราบถึง การจัดขบวนแห่สิงโตมังกร ของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีน พื้นที่อำเภอแม่สอดในเทศกาลตรุษจีน เรื่องการที่จังหวัดตากได้มีการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว โดยมีการกำหนดให้ เก้า อำเภอในพื้นที่จังหวัดตาก ได้มีการจัดกิจกรรม เก้า วัน โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ หก จนถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และทางฝ่ายอำเภอแม่สอดได้มีกำหนดการจัดกิจกรรมอิ่มบุญสุขใจสบายการ คือ กิจกรรมอิ่มบุญเริ่มวันที่ หก จนถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ มีการสักการะเจ้าพ่อพะวอ พร้อมไหว้พระเก้าวัด กิจกรรมสุขใจวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีการจดทะเบียนสมรสให้แก่คู่รักในงานวาเลนไทน์สองแผ่นดิน แม่สอดเมียวดี และกิจกรรมสบายการ คือวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีการจัดกิจกรรม วิ่งมินิมาราธอน ณ หมู่ที่ หก บ้านเจดีโคะ ตำบลมหาวัน อำเภอแม่สอด ส่วนเรื่องการจัดกิจกรรมงานวาเลนไทน์สองแผ่นดิน แม่สอดเมียวดี จะมีการจดทะเบียนสมรสให้กับคู่รักในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่บริเวณสนามกีฬาสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เทศบาลนครแม่สอด พร้อมพาคู่รักที่จดทะเบียนไปยังสะพานมิตรภาพไทยพม่า เพื่อทำการบันทึกภาพร่วมกับทางผู้ว่าราชการจังหวัดตาก และผู้ว่าราชการจังหวัดเมียวดีเป็นที่ระลึก